จังหวัดพะเยาค่ะ ทางตรงนี้คือทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะทุกคน เหมือนเป็นรูปตัว S อะรูปเดินคดเคี้ยว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาเที่ยววัดพระธาตุจอมทองนะคะ จะอยู่ที่อำเภอเมือง ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้รถสามารถขึ้นมาจอดข้างบนได้เลยค่ะทุกคน ก็จะมีคนทำความสะอาดกวาดใบไม้ข้างอยู่ข้างล่างนะคะ เสียงจักจั่นดังมากๆเลยค่ะทุกคน ที่นี่ลานจอดรถกว้างมากเลยค่ะ สามารถหาจุดจอดได้หลายจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกสถานที่หนึ่งในวัดนี้นะคะ จะมีบันไดสกายวอล์กอะค่ะ แต่ไม่เคยเห็นนะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะมีร่มให้ยืมด้วยนะคะ สามารถหยิบแล้วก็เอาไปใช้ได้ แต่ต้องเอามาคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ สวยมากเลยอ่ะ จะมีโคมนะคะ โคมติดประดับสวยงามมากๆเลย นี่ก็จะเป็นมุมทางเดินเนาะ ไปเดี๋ยวเดินไปดูกัน
ก็ถ่ายตรงนี้ออกไปก็ให้ป้าขวัญถ่ายคนเดียว
เพราะว่าเรามีแน่
ป้าขวัญจะไปถึงลูก
เป็นบันไดทางเดินนะคะ ไปจุดชมวิว เห็นเขาบอกว่าสามารถดูกว๊านได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนด้านข้างก็ยังมีการทำพัฒนากันอยู่นะคะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย เสียงจักจั่นดังลั่นเลย หน้าหนาวนี่น่าจะอากาศดีมากเลยนะแถวนี้ทุกคน แต่ตอนนี้มาช่วงหน้าร้อนเนาะสงกรานต์อย่างเงี้ย ก็จะแห้งแรงๆนิดนึงนะคะ กว้างนะเนี่ย พระธาตุจอมทองนะคะ เราก็ยังไม่เคยมา นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ นี่ด้านนู้นเห็นละ นี่ค่ะ แต่ละจุดก็จะมีให้ที่นั่งให้ดูด้วยนะคะ มีที่นั่งให้นั่งเล่น เนี่ยเราเดินตามทางเข้าไปเลยค่ะทุกคน ตอนเย็นไม่รู้ว่าเขาเปิดถึงกี่โมงนะ แต่เท่าที่เห็นมีหลอดไฟอยู่ข้างๆด้วยค่ะ ตามราวเนี้ยแหละ เซิร์ชดูได้นะ เพราะว่ามันมีทางขึ้นอยู่หลายทางเหมือนกัน แต่บางจุดนะคะ เหมือนเขาปิดทางเข้าอ่ะ เหมือนเขากำลังซ่อมแซมปรับปรุงอยู่ค่ะ เมื่อกี้เราต้องวนหลายรอบเลยอ่ะ ทางก็จะคดเคี้ยวตามนี้เลย ถึงจะร้อนแต่ก็ลมเย็นอยู่นะคะ มีลมอยู่ ชอบจังเลยเสียงจักจั่นเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้สวยจังเลย นะคะ โอ้ นี่เราจะถึงจุดที่เขาบอกว่าสวยมากๆนะคะ เป็นจุดชมวิวค่ะทุกคน อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าสกายวอล์กที่เราเดินมากันเนี่ยแหละค่ะ เป็นทางเดินเพื่อซึ่งจะมาดูชมกวานนะคะ ริมกวาน คนจะมีระฆังใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ด้านบนเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะคะ ใหญ่มาก
ดูดิเนี่ยดูดิ
นะคะ
ข้างบนน่ะแตกพังเลย
ตรงนี้เป็นมุมที่มาดูริมกวานได้นะคะ ทุกคนสวยมาก แต่ตอนนี้เราขึ้นไปดูข้างบนไม่ได้นะ เพราะว่าข้างบนนะมีกระจกแตก ซึ่งจะทำอันตราย
ขึ้นได้ค่ะโอ้ขึ้นไปบน
เดี๋ยวเราจะแอบขึ้นไปดูข้างบนกันนะทุกคน เขาจะมีป้ายห้ามอยู่ค่ะ อาจจะได้นิดนึง ตอนนี้เขาห้ามเข้านะคะทุกคน ยืนดูได้แค่นี้ ที่จริงมันเดินดูรอบๆได้นะเนี่ย
วันนั้นที่ว่าลม
ทุกคนคะ ที่จริงอ่ะเราจะพาไปเดินดูตรงนี้ได้นะเนี่ย แต่ทีนี้เขาห้ามเข้าเพราะว่าเมื่อวันประมาณ 2-3 วันก่อนนะคะ มีพายุเนาะที่จังหวัดพะเยาอะค่ะ มีลูกเห็บลง ดูสิคะ ตอนเนี้ย กระจกแตกหมดเลยค่ะ แล้วพังไม่เหลือเลยอะ เขาก็เลยกั้น เพราะว่ามันจะเกิดอันตรายนะ ห้ามไปเด็ดขาด วันนั้นลมแรงมากๆเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นจะพาเพื่อนๆไปเดินดูตรงนี้ได้เลยอะเนี่ย แต่ห้ามนะ เขาเอาเชือกสีแดงกั้นไว้นะคะเนี่ย มุมนู้นเลย ดูแตกหมดเลย เหล็กก็หักเลยนะคะ โอ้โห มันเกิดกลางคืนนะเนาะ นี่ค่ะ นี่ที่บอกว่ามีระฆังอันใหญ่นะ นี่ค่ะ จุดชมวิวกว๊านพะเยาสวยๆนะคะ เห็นมุมกว้างมากๆเลยค่ะ มุมนี้ มุมวัดพระธาตุจอมทองนะคะ สวยมากๆเลยงดงามมากๆเลย ระฆังใหญ่มาก
ที่เราแค่เอากระต่าย มีที่พญานาค
นี่เป็นระฆังนะคะ
โล มันสิงมันมี
ก็จะ
ถอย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 
ทางตรงนี้คือทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคน เหมือนเป็นรูปตัวเอสอะรูปเดินคดเคี้ยวมาตามนี้เลยนะทุกคน สวยไหมล่ะสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใครมาช่วงนี้คือต้องพกร่มมาด้วยนะคะเพื่อนๆ มันร้อนมาก แต่หน้าหนาวมาน่าจะสบายสบายค่ะ วัดพระธาตุจอมทองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในวัดกันค่ะ บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณด้านในของวัดพระธาตุจอมทองนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ทุกคนมากราบไหว้ได้นะคะ ก็จะมีหลวงพ่อคอยรดพรมน้ำมนต์ให้ค่ะ แล้วก็ผูกแขนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
อ๋อ ปืนสงกรานต์มาแล้ว อ๋อเหรอ